เจ้าพ่อพายแห่งประเทศอังกฤษค่ะ คนเต็มไปหมดเลย อันนี้นะคะโต๊ะ VIP ค่ะสำหรับคนมาสายเพนนีอยากได้พายจากมือของ master อันดับหนึ่งของอังกฤษค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาต่อคิวนะคะ ได้รับจากมือเชฟอะค่ะ เหมือนได้รับปริญญาบัตรเลยอะค่ะ แป้งพายดีมาก เป็นพาย vegetarian ที่อร่อยมาก มันดีงามมากค่ะโหแต่พายโคตรอร่อยอะนี่เป็นหนึ่งในพายที่อร่อยที่สุดตั้งแต่เคยกินมาเลยค่ะ
ก่อนจะเริ่มชมคลิปกัน อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้เพนนีในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ
เชฟไอเวนผู้สรรหาของป่ากับเชฟ Calum Franklin เจ้าพ่อพายแห่งประเทศอังกฤษค่ะ ดูสิคะ คนเต็มไปหมดเลย นี่จองล่วงหน้านะคะ ไม่งั้นอดกินตามมาได้ใน Aroi London ตอนนี้เลยค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้น เชฟ Calum อยู่ข้างในด้วยนะคะ
งาน Special Pie นี้จัดที่ร้าน Manze สาขา Peckham ค่ะ
อันนี้นะคะโต๊ะ VIP ค่ะสำหรับคนมาสาย <laughs> พายเราจองล่วงหน้าแล้วนะคะ แต่ว่าเรามาไม่ทันรอบเราก็เลยได้ 3 ที่พิเศษตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราอาจจะคุกเข่ากินสไตล์เหมือนอยู่ในโบสถ์นะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีพาย ยังไม่รู้เหมือนกันเลยค่ะ เพราะว่ารอบมันเต็มทุกรอบแล้ว ตอนนี้นะคะเห็นร้านมันโล่งๆนะคะ มันไม่ได้ไม่มีคนนะคะ รอบแรกหมดไปแล้ว เดี๋ยวรอรอบต่อไปนะคะ
รอบต่อไปเริ่มแล้วค่ะ เชฟ Calum และเชฟไอเวนยืนรับออเดอร์พูดคุยกับลูกค้าทุกคน ตักเสิร์ฟให้เองด้วยเลย
มาต่อคิวเพราะฉันบอกว่าฉันอยากจะได้จากมือเขา เขาบอกว่าถ้าไปรอตรงนั้นน่ะเด็กเสิร์ฟจะเสิร์ฟให้ ฉันบอกว่าฉันอยากได้จากมือเชฟเพนนีอยากได้พายจากมือของ master อันดับหนึ่งของอังกฤษค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาต่อคิวนะคะ อันนี้เป็น punishment นิดนึงนะคะ มาสายก็ต้องมาต่อคิวตอนรังท้ายค่ะ พายที่เราจองไว้นะคะ เราจองไว้ 3 พายเขามี 3 หน้า เราก็จอง 3 หน้า แต่ว่าเนื่องจากเรามาสายนะคะ เพื่อนเราถูกบังคับให้กินไปก่อนนะคะ เขากิน ox cheek นะคะ คือแก้มวัวกับ oyster ไปแล้วนะคะ ตอนนี้ของเราก็เหลือมาซาล่ากับ Sky Gazer 2 เมนูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า 2 เมนูนี้เด็ดขนาดไหนนะคะ แล้วเพนนีก็เชื่อว่าในพายเนี้ยต้องมีวัตถุดิบแปลกๆนะคะ เพราะว่าเชฟเขาชอบของแปลกค่ะ ปกติร้านนี้นะคะก็จะเป็นร้านขายพายของอังกฤษอยู่แล้ว เป็นร้านเก่าแก่ มีอยู่ประมาณ 3 location นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน location ที่เขาจะทำ Special Event นะคะ ก็คือวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะเพนนีจองมาเป็นเดือนอะล่วงหน้านะคะ เขาก็จะทำเป็นรอบๆ รอบละ 1 ชั่วโมงนะคะ เข้าไปก็ทุกอย่างเป็น pre order นะคะ เราต้องบอกเขาว่าเราออเดอร์อะไรนะคะ แล้วเขาก็จะทำให้เราค่ะ แล้วก็นั่งทานกันเป็นโต๊ะ communal table นะคะ ซึ่งก็จะต่างคนต่างกินนะคะ appreciate ดื่มด่ำในพายนะคะ สมเป็นคนอังกฤษจริง ๆ ค่ะ ตื่นเต้นนะเจอเชฟ Calum แล้ว พอเราเข้ามาในร้านแล้วนะคะ เราก็จะต้องบอกเชฟว่าเรา pre order อะไรไปนะคะ แล้วเชฟก็จะแบบทำให้เราเลยนะคะ ได้รับจากมือเชฟอะค่ะ เหมือนได้รับปริญญาบัตรเลยอะค่ะ
เชฟ Calum ได้รับฉายาว่า The Pie King เป็นสุดยอดเชฟที่ปลุกวงการอาหารอังกฤษให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งด้วย British Pie ส่วนเชฟไอเวนก็ขึ้นชื่อเรื่องการสรรหาของป่าท้องถิ่นมาใช้ทำอาหารของเขาค่ะ วันนี้เขาทั้งสองรวมตัวกันจัดงาน If I Had a Pie and Mash Up ที่ Manze ร้านพายในตำนานของชาวอังกฤษทำสุดยอดพาย 3 เมนู ซึ่งมีความน่าสนใจมากๆ ราคาชิ้นละ 35 ปอนด์ค่ะ
สุดพิเศษนะคะ เชฟให้จากในครัว
ดูสิ น่ากินมากเลย เพนนีสั่งเครื่องดื่มมาเพิ่มด้วยนะคะ
นี้นะคะ ก็เป็นที่นิยมของคนอังกฤษนะคะ เช้าวันอาทิตย์แก้ hangover นะคะ Bloody Mary ค่ะ พายที่เราสั่งนะคะ ก็จะมี 3 อย่าง แต่ว่าอันนี้ถูกกินไปแล้ว 1 อย่างนะคะ ที่เหลือก็คือ Stargazer นะคะ กับ Masala Pie นะคะ Stargazer ก็เป็นอย่างที่เห็นนะคะ เป็น langoustine แต่เป็น Scottish langoustine มันเหมือนกุ้งแต่มันมีก้ามอะค่ะ แพงค่ะ บอกได้เลย เป็นวัตถุดิบอันหนึ่งที่ค่อนข้าง posh นะคะ แล้วมากับเกรวี่ เกรวี่อันนี้เนี่ยเป็น classic gravy นะคะ เขาเรียก liquor นะคะ เวลาเราทานพายจริงๆของคนอังกฤษจะมีเกรวี่อันนี้ มันก็คือ chicken stock กับ mussel stock นะคะ จะเห็นได้ว่าเขายังเหลือซากไว้ให้อยู่คือมี mussel อยู่ตรงนี้นะคะ มีหอย mussel อยู่นะคะ จะได้รู้ว่าสต็อกเนี้ยทำจาก mussel ข้างในก็เป็น langoustine นะคะ แล้วก็มี mash ให้ด้วยนะคะ ส่วนอันนี้เป็น vegetarian นะคะ เป็นมาซาล่า ข้างในก็มี leek นะคะ แล้วก็ซอสก็ทำมาจากเครื่องเทศตามชื่อเลยนะคะ masala spice ก็จะมีสีเหลืองนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลองกินแบบ vegetarian ก่อนดีไหมคะ แป้งพายดีมาก หั่นแล้วแบบรู้เลยว่าฉันได้ของดีอะค่ะ นี่นะคะ เป็นมันข้างในนะคะ เนื่องจากอันนี้เป็น vegetarian นะคะ ก็เรียกว่า du pain noir นะคะ ก็เป็นภาษาฝรั่งเศสที่ใช้มันฝรั่งเป็นวัตถุดิบหลักนะคะ อันนี้ไม่รู้เห็นควันหรือว่าจริงๆมันมีควันพวยพุ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็กินกับซอสมาซาล่านะคะ ก็อินเดียนอินเดียนนิดนึงเนาะตามภาษาอังกฤษนะคะ เป็นพาย vegetarian ที่อร่อยมาก ยอมเป็น vegetarian นะคะ กินอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยมันอร่อยมาก มันไม่ใช่แบบ มันดีงามมากค่ะ มันเป็นแบบมันแบบสไลด์เป็นบางๆอะค่ะ แล้วมันเนื่องจากถูกอบนะคะ มันก็ยังเห็นไหมคะ มันเป็นชั้นของมันฝานบางๆ แล้วก็มี leek นะคะ leek ก็คือต้นกระเทียมเนาะ มันอร่อยมากเธอ และอันนี้นะคะ อันนี้เป็นคล้ายๆเหมือนกะหรี่ปั๊บเนาะ ฝรั่งเขาเรียกซามโมซ่านะคะ ข้างในเป็น sweet potato นะคะ ก็คือมันหวาน มันส้มนั่นเองนะคะ เดี๋ยวขอกิน มันอันนี้บดแบบ เนื้อละเอียด ในนี้มีถั่วพิเศษอันหนึ่งเขาเรียกว่า Badger มันน่าจะถูกบดหมดแล้ว ถั่วนี้เป็นถั่วหายากของอังกฤษนะคะ เขาบอกว่าเขาปลูกที่ Essex มันคือ chickpea นะคะ หรือถั่วลูกไก่ เป็นถั่วลูกไก่ของอังกฤษว่าง่ายๆนะคะ ก็เป็นถั่วที่หากินยาก วันนี้เกิดมาก็เพิ่งได้เคยกินนะคะ ก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะว่าเฮ้ยอีถั่วนี้มันอะไรเนี่ยเกิดมาไม่เคยเห็นนะคะโหแต่พายโคตรอร่อยอ่ะเขาเรียกว่า out of this world นะคะ คือมันแบบ มันแป้งมันดีงามมาก แล้วก็มันในเนี้ย cook to perfection มัน perfect มากจริงๆ เดี๋ยวเรารีบกินอันนี้ก่อนที่มันเย็นดีกว่าค่ะ จานนี้เขาเรียกว่า Stargazer นะคะ langoustine นะคะ กับ liquor เขาเรียก liquor นะคะ ซอสนี้ liquor ใครเห็นนี่แบบอีนี่มันซอสอะไร อันนี้คือ classic sauce สำหรับคนที่ ทานพายที่อังกฤษเลยนะคะ มีไก่อยู่ข้างในนะคะ มีกุ้ง อันนี้เป็นไก่นะคะ langoustine แล้วก็มี leek ด้วยนะคะ โอ้โห ไก่มัน cook to perfection คือนุ่มแบบนุ่มอะ แป้งพายไม่ต้องพูดนะคะ คือมันดีงาม นี่เป็นหนึ่งในพายที่อร่อยที่สุดตั้งแต่เคยกินมาเลยค่ะ ไหนชิมพร้อมซอส Liquor sauce ก็เป็นซอสที่มีส่วนผสมของ mussel กับ chicken stock นะคะ เพนนีไม่ใช่ big fan ของ mussel นะคะ เพราะฉะนั้นเพนนีก็อาจจะแบบไม่ค่อยชอบ mussel เท่าไหร่ แต่อันนี้ดีมาก รสชาติคลาสสิกมาเต็มนะคะ แล้วก็บวกกับ New Twist Pie and Mash ของคู่คนอังกฤษ ถูกยกระดับโดยเชฟสุดยอดที่หนึ่งของพายอังกฤษนะคะ ลอนดอนยังมีของอร่อยอีกเยอะ อย่าลืมกดติดตามเชฟเพนนีนะคะ
ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ